แล้ว นี่ครับ โอ้ เพียบเลย เออได้หลายดีครับ สมคำเพิ่นว่าอีหลี สมคำซาคำลือ ทีละเพียบเลย เนี่ยครับเอ้ย ได้อย่างเยอะเลยครับ เนื้อเปื่อยเนื้อตุ๋นโอ้ได้หลายอีหลี สุดจัดเลย
ห้าอย่างกันนะ
เดี๋ยวมาลองชิมน้ำซุปเบิ่งเป็นจั่งใด สั่งมาเป็นน้ำตกนะครับนะ เส้นเล็ก เนื้อเปื่อยน้ำตก ก่อนอื่นก็ต้องดมกันเด้ หอมเนื้อฮะกลิ่นหอมนวลเนื้อ รสชาติแบบนัวๆครับ ในการในการเข้มข้นนะครับ นัวเนื้อนัวเนื้อ จะเข้มกับบ่เข้มจะหวานกับบ่หวานนะครับ เป็นนัวๆ นะครับ เป็น น้ำส้มพริกดองครับ เอา ใส่หลายๆรส กินรสจัดเลยครับ นี่พริกป่นนำ พริกแบบนี้น่าจะเป็นพริกแบบคั่วเองนะครับ แดงจึ่งครึ่งเลย โอ้บ่แม่นได้หลายแต่เนื้อครับ เส้นก็ได้หลายพู้นน่ะ เพียบเลย เนื้อก็จะมีเอ็นมีพังผืดมีเป็นเนื้อเศษนะครับ เดี๋ยวมาลองเบิ่งเป็นจั่งใด ผ่านบ่ อืม เปื่อยดีครับแบบ ฟึบไปเลยอะ ละลายดี เนื้อก็เป็นเนื้อแบบ เนื้อเศษมันสิมีเอ็นมีเนื้อมีมันอยู่นำกันเนาะครับเนาะ ทีเด็ดเลยล่ะ อื้อหือ ลองเบิ่งส่วนนี้ครับ ธรรมดานี่กินบ่ได้พู้นเดะนี่ หยาบ เป็นตาหน่าย อืม นี่ก็ยังคงความเหนียวอยู่ แต่ว่ากินได้แซ่บเลย แจ๋วเลย พู้นน่ะครับ นี่แหละมักมักเลยบ่าวบอยมักขนาดเลยเนื้อติดมันแบบนี้ อื้อหื แบบ ย่างหอมอ่ะเดี๋ยวเข้าปากเรา ละลายทันทีเลย อืม ลูกชิ้นนี่กรอบเด้งดีนะครับก็ใส่เป็นลูกชิ้นแบรนด์เจ้าดังเลย อืม อืม ได้อย่างเยอะครับ ได้แบบบักหลายเลย
นั่งรอก่อนค่ะแป๊บ ไม่ใช่ลูกหนูนะ
จูใจจูใจ
หลานหลานหลานอันนี้หลาน เหมือนเป๊ะเลย เหมือนตรงไหนปากกามามองซิยายหลาน
เบิ่งครับพี่น้อง ได้หลายดีเลยเนื้อกินเสียนออกเบิดเบิดเลยเห็นเลยว่าเนื้อ คลักเลย เพียบเลย เรียบมาเพียบเลย อือหือ อื้อหือ ลูกชิ้นครับ อืม กรอบเด้งอยู่ แบบนี้ต้องมีเบิ้ลครับ หอมนัวมันเหนื่อยเลย มีเบิ้ลแน่นอนแบบนี้ เส้นเพิ่นให้มาหลายครับมันก็เลยอืดเร็วไปนิดนึง น้ำซุปเพิ่นนี่นัวแซ่บ แต่ว่าพอมาปรุงแล้วนี่โอ้ รสจัดจ้านเลย มักปรุงแต่ก็เสียดายน้ำซุปความนัวของน้ำซุปอยู่ เดี๋ยวชามต่อไปนี่ถ้วยต่อไปนี่ เดี๋ยวบ่าวบอยสั่งเป็น แบบแห้งแยกน้ำซุปมาครับจั่งได้ซดน้ำซุปนัวๆนะครับเนาะแต่ว่ายังคงรสชาติจัดจ้านแบบที่เราปรุงกับเส้นไปคือเก่า ตอนนี้ สังเกตเหงื่อครับ เหงื่อสั่นออกเลย อื้อหือ ครับ คลักเลย แน่นคลักแน่นคลักเลย บรรยากาศในร้านครับ เป็นร้านเล็กๆริมทางนะครับเนาะ บรรยากาศหลังร้านดีๆครับธรรมชาติ น้ำซุปอร่อยเลยไม่อยากปรุง <laughs> พี่สั่งแห้งมาเลยครับ เครื่องแน่นๆถั่วนี่ยิ่งแน่นเลยรอบนี้เอาไปสั่งเป็นเส้นหมี่ครับ
ดูสิว่า วันนี้มันจะร้อนแค่ไหน
อืม เฮ้ยลายอีดีบ่เป็นลายอีเลียน
วันนี้คนมาสั่งคอหมูย่าง
ครับแยกน้ำซุปมาพร้อมรอบนี้ เนี่ยนี่สิได้สดหอมๆ นี่ครับน้ำซุปแบบ มีฝุ่นเนื้อมี
ตอนแรกคิดว่าเป็นหอยย่างมันให้ยืนยันไอ้ยินยอม
ตะกอนเนื้อแบบนี้ รับประกันความนัวเลยครับถ้าเป็นแบบนี้ ต้มน้ำซุปใส่เนื้อปริมาณมากเลย น้ำซุปก็จะออกมามีตะกอนหลายๆเลย อืม พอบ่ปรุง พอกินแต่น้ำซุปดอก แม่นหอมดีครับ จัดจัดจ้านจ้านเลย เด็ดมาก เยอะจัดเลยครับ สุดๆ
น้องอิงของยายอยู่ไหน น้องอิงจ๋าของยายอยู่ไหน โอ้ จ้าเออยู่นี่ใช่ไหมคะ
พอกินเส้นอร่อยเห็นได้ว่า <coughs> เนื้อนี่หลายแรง เพียบเลยล่ะ เนี่ย คีบแต่เนื้อเลยเนี่ย อืม เพราะมันเป็นเนื้อ แบบมีมัน ไม่เย็นน้ำกัน มันให้ความ แบบ หอมนวลนะครับ หอมนวลๆ เนื้อมีกลิ่นหอม แล้วก็มีรสสัมผัสที่ดี แกะปุ๊บละลายปั๊บเลย นี่ครับ ดึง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 เลยเหรอเนี่ย
มาสายเจ็ดบาท
อืม
เอาไปก่อนที่เดี๋ยว
เกลี้ยงตับเลย
อยากด่า
<laughs> แสบแสบมีโอกาสมาทางนี้อีกรับรองมาอีกแน่นอน
ดีจริงๆเลย
อิ่มแปร่นะครับเดี๋ยวมา เช็คบิลเบิ่งครับว่าสิจักบาทเนาะ ของอร่อยอร่อยแบบนี้สิราคาเท่าไหร่ พี่คิดเงินหนะครับ
พิเศษชามละห้าสิบสองชามหนึ่งร้อยค่ะ
สองชามหนึ่งร้อยบาทราคาถูกมากได้เยอะมากเลย โอ้ เกือบได้เกือบได้ข้านออกจากร้านครับ ได้หลายครับอิ่มครับอิ่มแปร่เลยนี่ครับร้านเพิ่น ร้าน เล็กๆริมทาง ร้านธรรมดาธรรมดาแต่รสชาติไม่ธรรมดาเลย สุดจัดเลยครับ
ร้านเพิ่นอยู่ถนนพุทธมณฑลสายสองนะครับเนาะเลยแยกทศกัณฐ์มานิดนึงครับผมสิมีปั๊มเอสโซนี่ครับ ฝั่งทางหน้านี่เป็นฝั่งมุ่งมุ่งหน้าเส้นบรมราชชนนีนะครับเนาะ นี่ครับร้านเพิ่นสิเป็นเพิงนะครับเด้อเป็นเพิงอยู่ข้างทางนี่ครับต้องสังเกตดีๆจักหน่อยครับร้านบ่ใหญ่ครับ เนี่ยเลยปั๊มมาเราก็ชิดซ้ายไปท่าเลยครับ
นี่เลยครับ อยู่ใกล้ๆปั๊ม เอสโซนะครับนะใกล้ๆกันกับปั๊มเอสโซถนนพุทธมณฑลสายสอง
ฝั่งตรงข้ามเป็นโลตัสโกเฟสและธนาคารออมสินครับ
บรรยากาศร้านร้าน นี่ครับต้มก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้มยำ บ้านเลย เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรามาพอกันใน คลิปหน้าครับผมคลิปนี้อำลาพาจากไปก่อนสวัสดีครับ